ครับสวัสดีทุกคนครับพบพี่ตู่อีกแล้วครับในรายการตู่มัชฟันนะครับ วันนี้ไม่ได้มาทำอาหารนะครับ FC ที่เคยติดตามพี่เกี่ยวกับการดองเหล้าบ๊วยนะครับเราแอปเปิล เขียนมาถามพี่ว่าเมื่อไหร่จะมีเมนูที่เกี่ยวกับดองสุราดีๆ เกี่ยวกับผลไม้ไทย วันนี้พี่ตู่มีผลไม้ที่เขาเรียกผลไม้มหัศจรรย์ที่พวกเราไม่ค่อยมีใครได้สนใจมัน วันนี้เดือนเมษายนพี่ตู่ได้ผลไม้ มะขามป้อมอันนี้มะขามป้อมนะครับมะขามป้อมเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงปี๊ดวันนี้ก็จะมาดองมะขามป้อมในเหล้ามะขามป้อมให้พวกเราได้ลองดูนะครับ ว่าดองยังไงให้น่าทานเหมือนสมัยพี่ดองเหล้าบ๊วยที่มีผู้ติดตาม 150,000 คนกับแอปเปิลก็พอๆกันนะครับ สายสุขภาพก็อย่าพลาดนะครับ เพราะตัวมะขามป้อมเนี่ยจะทำให้พวกเราชะลอวัยไปเลยนะครับลืมไปมะขามป้อมที่พี่ศึกอ่านมาเนี่ยที่สำคัญมากที่สุดตอนนี้ก็คือ จะทำให้ไม่เกิดโรคมะเร็งดังนั้น เราต้องการหนีจากโรคมะเร็งนี่เลยครับมะขามป้อมเดี๋ยวแล้วเก็บไว้ทาน ในฤดูหนาวกัน ช่วงฤดูหนาวเนี่ยเราจะเป็นหวัดต่อไปเราไม่ต้องเป็นหวัดอีกแล้ว เราจะมาทาน ดื่มมะขามป้อมตอนที่เราดองเสร็จปลายปีนี้ด้วยกันนะครับไป เดี๋ยวบอกทุกอย่างเป็นเทคนิคโดยละเอียดในการโหลเดี๋ยวเป็นล้างทำความสะอาดมะขาม ก็เดี๋ยวจะต้องมีวิธีทำยังไงให้เนื้อมะขามป้อมลงไปในโหลของเราเนี่ยมีน้ำที่ผสมแล้วเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุด เดี๋ยวไปทำด้วยกันวันนี้มันมีมะขามป้อมอีกถ้วยหนึ่งก็เนี่ย นั่นคือน้ำตาลกรวดนะครับ อัตราส่วนก็เหมือนกับที่ทำเหล้าบ๊วยนะครับ แต่วันนี้พี่ตู่ได้มะขามป้อมมา2กิโลพี่ตู่ก็ใช้ น้ำตาลกรวดประมาณสักกิโลเศษก็พอนะครับ เดี๋ยวเราลองมือ ใส่เข้าไปในโหลเนี้ยทีละชั้นใส่เท่าไหนก็เท่านั้นนะครับ โหลมีแค่นี้สำหรับวันนี้นะครับ ให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ เข้าไปดูกับพี่ตู่เลยครับไป
มาลงมือทำกันเริ่มจากเอามะขามป้อมที่เราเตรียมไว้เนี่ยไปล้างทำความสะอาดแล้วก็เอามาผึ่งไว้ให้แห้งต่อจากนั้นเนี่ยหาหม้อมาเดี๋ยวเราจะไปล้างขวดโหลกันนะเติมน้ำลงไปเดี๋ยวเราน้ำเนี่ย ไปตั้งไฟ อุณหภูมิน้ำเดือดไปตั้งไฟก่อนนี่ตั้งไฟ แล้วก็ใช้อุณหภูมิน้ำเดือด เดือดแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวเราปิดแก๊ส ก็จะเอาไปใส่โหลที่เราเตรียมไว้เพื่อจะดองมะขามป้อมเนี่ยโหลของเราเนี่ย แล้วก็ใส่น้ำร้อนเนี่ยอุณหภูมิน้ำเดือดนะครับ ใส่พอประมาณไม่ต้องเต็ม แค่นี้ก็พอ เสร็จแล้วก็ไปหาถุงมือมาด้วยนะเพราะมันร้อนมากเลยตอนที่เราเหวี่ยงเนี่ย เหวี่ยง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 อย่างเงี้ยให้มันทั่วโหลนะครับเนี่ยให้มันทั่วโหล แล้วก็เดี๋ยวเราเททิ้งแล้วก็เอาโหลเนี่ยไปผึ่งให้แห้งเช่นกันเนี่ย เทออกแล้วก็เอาโหลไปผึ่งให้แห้งเดี๋ยวเราไปทำตัวมะขามป้อมกันต่อเอาเทให้หมดแล้วก็ไปผึ่ง เอาครับมาเตรียมตัวเรื่องของตัวมะขามป้อมเลือกมะขามป้อมที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ที่เห็นอยู่ในมือก็เขาเรียกมีดกว้านนะครับไม่มีก็ใช้มีดทั่วๆไป ถ้ามีมีดกว้านก็จะดีหน่อยเพราะก็จะได้เฉือนหรือเขาเรียกว่าเฉือนเนื้อออกบางส่วน พี่จะเฉือนเนื้อออกบางส่วน ให้เห็นประมาณเนี่ยเส้นเม็ดข้างในตัวมะขามป้อม อันนี้ทำเพื่อเวลาน้ำจากตัวมะขามป้อมเนี่ยมันจะได้ ถ่ายเทลงไปในโหลที่เราดองได้ง่ายขึ้นส่วนเนื้อที่เราเฉือนไว้เนี่ย มาเป็นชิ้นๆเนี่ย ลูกหนึ่งก็ชิ้นหนึ่งเนี่ยเราก็จะต้องเก็บไว้อันนั้น เราก็เสร็จแล้วเนี่ยเนื้อเนี่ยเนื้อที่เราเฉือนแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้อันนี้เราเอาเก็บไว้ไปหมักน้ำตาลหรือหมักน้ำผึ้งส่วน ลูกมะขามป้อมเราก็จะเตรียมมาดองกัน เอาละครับมาเริ่มดองกันเริ่มจากน้ำตาลกรวดพี่ตู่ใช้น้ำตาลกรวดกิโลครึ่งต่อมะขามป้อม2กิโล ขั้นตอนแรกของการดองก็คือเอาน้ำตาลกรวดเนี่ยลงไปวางไว้ที่ก้นโหลก่อนจำนวนหนึ่งอันเนี้ยให้กะเอาเอง กะเอาเองนะครับลงไป เป็นชั้นที่1พอประมาณนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็น ตัวมะขามป้อมที่เรา เตรียมไว้แล้ว อันนี้ มะขามป้อมของเราก็จะเริ่มวางเป็นชั้นที่2นี่วางอย่างนี้ใครที่เคยดูเล่าบวยพี่ตู่เนี่ยก็จะใช้วิธีการเดียวกันในการดอง ก็คือวางไปทีละชั้น สลับกัน น้ำตาลแล้วก็มะขามแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลไว้เป็นทีละชั้นก็กะเอาเช่นกันนะครับ อันนี้พี่ตู่ก็จะกะเอา ตามพอสมควรเนี่ยกะเอาเป็นชั้นๆเนี่ยพอเราใส่สุราลงไปแล้วเนี่ยน้ำตาลกับ มะขามป้อมเนี่ย ก็จะ มีพื้นที่ที่จะ ทำให้ มันซึมผ่านกันได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่น้ำตาลจะไปนอนอยู่แค่ก้นโหลนั่นก็คือวิธีทำให้ผลไม้ กับน้ำตาลเนี่ยแบ่งชั้นกันประมาณนี้ทำให้คุณภาพของตัวที่เราดองแล้วเนี่ย มันจะน่ารับประทานนี่ทำตามนี้เลย เสร็จแล้วเนี่ยกะเอานะครับแล้วก็จะต่อไปด้วยน้ำตาล พอน้ำตาลวางสลับกันไปเนี่ยก็จะทำให้พื้นที่ของตัวมะขามเองกับตัวน้ำตาลเองเนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งเดียวกันเวลาเราใส่สุราเข้าไปแล้วนะลืมไปเวลาใช้เนี่ยให้ใช้สุราขาวที่มีในบ้านเรายี่ห้ออะไรก็ได้ เหมือนกันพอเราดองเสร็จแล้วเนี่ยใน1ปีเนี่ย รสกลิ่นสุราที่มันเป็นสุราขาวเนี่ยมันก็จะหายไปเองเราก็จะได้กลิ่นผลไม้จากตัวมะขามป้อมออกมาแทนดังนั้นวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ดองแบบ ที่เราใช้กันอยู่ทั่วๆไปหลังจากที่เราดองแล้วใครที่เคยดูพี่ตู่ทำดองบ๊วยแล้วเนี่ย แล้วลองไปทานดูก็จะได้รู้ว่ารสชาติของบ๊วยเนี่ยมันยังอยู่ในโหลแล้วก็กลิ่นของแอลกอฮอล์ก็จะหายไปอันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วดองให้เต็มขวดโหลนี้เวลาชั้นสุดท้ายเนี่ยพี่ตู่ก็จะใส่ให้เต็มขวดโหล อันนี้ใช้สุราบ้านเราก็เรียกสุราขาวเนี่ยไปหาทั่วๆไป ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เอาละใส่ลงไปให้มันเต็มขวดโหลเนี่ยแหละพอเต็มขวดโหลก็จะเป็นอันเสร็จในการดอง ปีนี้ก็จะเป็นปีที่พี่ตู่จะดองเหล้ามะขามป้อม เพราะว่ามันมีประโยชน์ในการรับประทานเป็นอย่างมาก ใครดูคลิปนี้เสร็จลองไปทำดูหน้านี้เป็นหน้าของมะขามป้อมหาซื้อได้ไม่ยากถ้าได้ลูกใหญ่ๆอย่างที่พี่ตู่ดองก็จะเป็นเรื่องดีก็ลองทำดูนะครับเสร็จแล้วก็ให้ปิดฝาลงอย่างนี้เนี่ยหน้าตาจะเต็มขวดโหลแบบนี้เลย ชั้นสุดท้ายก็จะเป็นชั้นของน้ำตาลกรวดแล้วเราก็เก็บปิดฝาเป็นอันเสร็จในการดองมะขามป้อมปีนี้นะครับลองทำดูแล้วคุณจะชอบในสิ่งที่พี่ตู่ทำไว้ในคลิปนี้เป็นประโยชน์กับพวกเราทุกๆคนเลยครับ
ครับเป็นไงบ้างครับกับคลิปนี้สำหรับเอาใจ FC ที่ดองเหล้ากับพี่ตู่นะครับ แล้วก็ FC ที่ติดตามรายการอาหารและก็ท่องเที่ยวพี่ตู่ก็อย่าลืมลองไปทำดูนะครับ ดองเหล้ามะขามป้อมนะครับ ประโยชน์มากมายนะครับ เวลาเรา ดองเสร็จแล้วเนี่ย ไอ้เจ้า มะขามป้อมเนี่ยมันยังสดอยู่ ดังนั้นทุกๆ1สัปดาห์ช่วยเปิดฝาอย่างนี้นะครับ ให้แก๊สมันออกมาด้วย แล้วเราก็ปิดทุกๆสัปดาห์นะครับ เดี๋ยว น้ำตาลละลาย แล้วก็ มะขามป้อมเนี่ยเมื่อมันซึมน้ำตาลได้ที่แล้วเนี่ยมันก็จะลงไปนอนก้นเองนะครับ อย่าลืมเอาถุงดำไปปิดแล้วเก็บในที่มืดๆไว้ปีหน้าเรามาลองเปิดโหลนี้ทานกันด้วยกันนะครับ ประโยชน์มากมายนะครับ เอาใจกับ FC ที่เคยติดตามพี่ในการทำดองเหล้าบ๊วยกับแอปเปิลอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่พี่ตู่แนะนำให้เราลองทำดูนะครับ สูตรนี้รับรองว่าอร่อยต้องทำแบบนี้ครับขอบคุณครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ตู่ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนี่ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวปีหน้ามาชิมกัน เก็บประมาณไว้สักปีหนึ่งแล้วเราก็มาชิมกัน หรือปลายปีเนี่ยธันวาคมเนี่ยก็มาเปิดชิมกันได้แล้วใครช่วงฤดูหนาวนี่จะช่วยได้แก้หวัดได้เยอะเลยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ